สวัสดีครับ เจมาโตกลับมาอีกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ ของขายเยอะหน่อยนะครับ แต่ว่า ของฟรีก็ยังมีอยู่นะครับ ดูได้ที่ ตรงนี้ นี่เห็นไหม แรมเพจค่อนข้าง 17 วันเนี้ย ก็กดเข้าไปได้นะครับ ไปเช็คของฟรีแล้วต้องกิจกรรมด้วยนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีเวลาจะมา กดผ่านไวๆให้ดูแล้วกันนะครับนี่ขอไปรีวิวของใหม่ก่อนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ากิจกรรมรอบนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมที่ ของใหม่มาถึง3ชุดนะครับ แล้วก็มีของเก่าอีก1ชุดนะ น่าจะ ถูกใจกันบ้างแหละเอามาทั้ง3ชุดอะเนาะ คือถ้าเกิดไม่ถูกใจเลยก็ ไม่ต้องเติมนะ ก็เก็บตังค์ไว้แล้วก็ไปรอซื้อชุดอื่นนะ ไม่ต้องมางองแงไม่สวยเลยไม่เอาอะพี่ ไม่เอาก็ไม่ต้องเอา นะครับ คือบางทีเราอาจจะแบบ ชอบของสไตล์ไม่เหมือนคนอื่นไง อาจจะชอบแบบสไตล์แบบนี้เพื่อนชอบอีกสไตล์หนึ่งเพราะฉะนั้นเวลาที่มันมีของเข้ามานะครับ ของมันก็ไม่ได้เข้ามาแบบสไตล์เดียวตลอดหรอกนะ มันก็อาจจะมีสไตล์ที่เราชอบบ้าง สไตล์ที่เราไม่ชอบบ้าง ชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ไม่อยากซื้อ คนอื่นเขาอาจจะชอบก็ได้นะ จบ โอเค สำหรับวันนี้ก็กิจกรรมจะมาตั้งแต่วันที่ 26 สิงหาคมนะครับ แล้วก็อยู่ยาวๆไปถึงวันที่ 8 กันยายนนะครับ มีเวลาให้เล่นค่อนข้างนานนะ แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย สุ่ม 1 ครั้งอยู่ที่ 15 เพชร แล้วก็ 6 ครั้งอยู่ที่ 75 เพชร การสุ่มนะครับจะเป็นกิจกรรมกาชารังผึ้งแบบนี้นะครับ แบบนี้ ซึ่งเวลาสุ่มเนี่ยก็มีโอกาสที่น้องจะได้ชุดไปเลยนะครับ หรือว่าน้องมีโอกาสที่จะได้เป็นโทเค็น แล้วก็สามารถเก็บโทเค็นพวกนี้ไปแลกได้นะครับ แลกชุดพวกนี้ได้ ตอนนี้เป็นปืนอยู่นะครับ ก็จะเป็นคนละตู้กัน ตัวชุดนะครับ อย่างที่บอกไปว่ารอบนี้มาทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับ ไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ว่ามีชุดอะไรบ้าง ก็ ต้องแต่งตัว แล้วก็อื่นๆ ชุดรอบนี้จะเป็นระดับสีทอง 3 อัน แล้วก็สีทองบวกอีก 1 อันนะครับ ซึ่งตัวแรกที่มาเนี่ยจะเป็นชุดเก่าก่อน ก็เป็นชุดธีมแรมเพจนะครับ แต่ว่าเป็นแรมเพจของปีเก่าๆ ซึ่งตัวอื่นเนี่ยมันมาขายไปแล้วนะครับ รีวิวไปแล้วรอบ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายที่เหลืออยู่นะครับ ก็จะเป็นแพ็คพยัคฆ์สวรรค์ หรือว่า เบียโกะนั่นเอง นะตามตำนานจะเป็นแบบสี่สัตว์เทพ นะครับ ก็เท่มากนะครับ ความจริงพี่ชอบธีมแรมเพจของแบบปีนี้มากนะครับ มันจะเป็นธีมแบบ สี่สัตว์เทพนะครับ มังกรฟ้า หงแดง พยัคฆ์ขาว เต่าดำ อะไรอย่างนี้ นี่ ตัวนี้จะมีทั้งหมด 6 ชิ้นด้วยกันนะครับ จะไปแบบคุ้มๆนะ เริ่มต้นที่ตัวเสื้อนะครับ เสื้อเนี่ยข้างในจะเป็นแบบเสื้อแนวจีนๆหน่อย แล้วก็มีเสื้อโค้ท เสื้อขาวคลุมอยู่ นะอย่างเท่ นี่คือตัวที่หนึ่ง part ที่สองเป็น part กางเกงกางเกงไม่ค่อยชอบอะเพราะว่ามันแบบมีเกาะนะหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อยตัวนี้ ใครชอบเอาไป รองเท้าแอบน่ารักนะครับ คือมันเป็นรองเท้าเป็นหุ่นยนต์แหละแต่ถ้าเกิดเราซูมไปใกล้ๆดีๆจะเห็นว่ามันมีแบบเหมือนเป็นรอยบากทำมาเป็นแบบเหมือนตีนเสือ นะเป็นเท้าเสือน่ารักดี นี่ แล้วก็อันต่อไปมีหน้ากากนะครับหน้ากากก็ลายเป็นแบบเสือเขี้ยวเสือ ชึบ แล้วต่อมาเป็นทรงผมทรงผมแอบเท่อยู่นะครับ เสยๆไป เดี๋ยวพี่มันพองๆไปนิดนึง แล้วก็ part สุดท้ายเป็นการแต่งหน้าการแต่งหน้านี่เท่นะครับเป็นตาสีแดงแล้วก็มีแบบรอยบาก ตรงนี้ นี่คือชุดที่1นะครับก็ถ้าเกิดดวงดีเนี่ยสามารถ สุ่ม15เพชรแล้วก็ได้เลยดวงซวยก็อยู่ที่35โทเค็นนะครับก็ไม่แพงเลย35โทเค็นจิบจิบ ต่อมาจะเป็นของใหม่แล้วนะครับของใหม่ตัวแรกเป็นตัวนี้นี่อย่างเท่ ดู ชุดนี้สวยนะ เป็นแนวแบบยักษ์ มีทั้งหมด6ชิ้นด้วยกัน part แรกนะครับ part เสื้อนี่ไฟ พี่ว่าไปใส่กับพวกหน้ากากไฟก็เท่นะชุดนี้เพราะธีมเป็นแบบเอฟเฟกต์เป็นไฟเหมือนกันนะ part ที่สองกางเกงสวยเลยดูดิ เกงโคตรสวยอะของผู้หญิงเป็นเกงแบบรัดรูปนะครับ มีเข็มขัดสีทองแล้วก็มีแต่งลายสีทองที่ขาด้านซ้าย นี่ ตัวต่อมารองเท้านะครับรองเท้าก็สวยดีแต่ว่าก็ ธรรมดาธรรมดานะสวยแบบธรรมดา หน้ากากเท่หน้ากากไฟเหมือนกัน นี่เป็นหน้ากากยักษ์แล้วก็มีแบบเอฟเฟกต์ไฟ นะครับ ทรงผมก็สวยดูดิ ทรงผม มัดไปด้านหลังแล้วก็มีเขาแดง เป็นกิ๊บติดผมที่เป็นเขา ส่วนการแต่งหน้าก็จะเป็นแบบแต่งแบบโหดๆหน่อยเหมือนแบบมีเลือดติดปากอยู่นิดนึงนี่ไหม ไปเลย เสร็จเลย ได้แต้มเทรมพัทด้วยนะของเดนโช ตัวนี้ มุดใส่กับหน้ากากไฟ โอ้อย่างเท่ดูดิ โอ้แค่นี้ก็เท่แล้วอะ แต่ความจริงรองเท้าอยากได้รองเท้าไฟอะ รองเท้าไฟของชุดแรมเพจนี่โอ้ว้า โคตรเท่ ซื้อ โอเค ตัวนี้ซื้อ
I'm all adrenaline.
เปลี่ยนเป็นตัวผู้ชายบ้างเดี๋ยว ไปเรา ชุดต่อมานะครับ อันนี้เป็นชุดผู้ชายนะครับ ก็ เป็น ชุดธีมเดียวกับตัวผู้หญิงเมื่อกี้แหละนะ เป็นธีมยักษ์เหมือนกัน เท่เหมือนกัน แบบตัวนี้ ชุดตัวนี้นี่เป็นยักษ์แบบ เรียกว่า street ลุยๆหน่อย ลุยๆหน่อย นะครับ มีทั้งหมด6ชิ้นเช่นเดียวกัน เริ่มต้นที่ชิ้นแรก แอคเยอะเหลือเกินแอคเยอะเหลือเกิน ก็จะเป็นเสื้อแจ็คเก็ตนะครับ ด้านในเป็นเสื้อยืดสีขาว ข้างนอกเป็นแจ็คเก็ตสีแดงก็มีเอฟเฟกต์ไฟ นะ มีเกาะแขนด้วย part ที่2เป็น part กางเกง กางเกงนี้จะเป็นแบบกางเกงแบบนินจาเลยโรนินอะไรพวกนี้ซามูไร นะครับ แนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นจ๋าเลย นี่มีเกราะขาด้วย รองเท้าก็เท่ดีนะครับ รองเท้าลายกระโหลกสีทอง ครับต่อมาเป็นหน้ากาก พี่ไม่ค่อยชอบหน้ากากผู้ชายเท่าไหร่ เพราะมันแบบ มันเยอะเกินนิดนึงอ่ะ แบบมี เขามีแว่นมี เขี้ยวอะไรเงี้ย เป็นทรงผมผู้ชาย <laughs> เอ๊ะ เอานะ เต็มที่เลยพี่ แล้วก็ตาแอบเท่อยู่ ตาผู้ชายตาแดง แดงแบบเลือด แดงเลือด แดงแบบปีศาจ แล้วก็มีรอยบากด้วย นะ นี่คือของผู้ชายนะครับ ลืมบอกของชุดผู้หญิงนะครับ ถ้าดวงไม่ดีก็50โทเค็น ของผู้ชายดวงไม่ดีก็60โทเค็น แล้วก็ชุดสุดท้ายเป็นชุดนี้ นี่ ตอนใช้พยาบาลเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกต์เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ เห็นปะ ชุดนี้นะครับเป็นชุด ink stroke นะครับ ก็คือเป็นแบบเหมือนเป็นลายเส้นนะครับ ที่วาดขึ้นมาเราเห็นว่าตัว texture มันเนี่ยจะดูแบบอนิเมะอนิเมะนิดนึงเห็นปะ ดูดิ โคตรเท่บอกเลย มันจะไม่ได้เป็น texture ชุดปกตินะครับ มันจะเป็น texture ที่แบบว่าเหมือนวาด เป็นรูปวาดอะไรเงี้ย ตั้งแต่ทรงผมเลยนะ ชุดนี้พี่ว่าเป็นอีกชุดหนึ่งที่แบบเท่มากมากมากเลยนะครับ part แรกนะครับ ก็เป็น part เสื้อใน เสื้อจะดูแบบจีนจ๋าๆหน่อย อาจจะไปใส่กับชุดอื่นยากนิดนึง นะ แต่พี่ว่า part อื่นนะสวยทุก part เลย นะครับ อันนี้ part กางเกง เห็นป่ะ ตัวเอฟเฟกต์กางเกงมันจะไม่เหมือนตัวอื่น จะแบบเหมือนมีเอฟเฟกต์วิ่งวิ่งอยู่ข้างในด้วย นะ เป็นกางเกงดำธรรมดาจริง แต่ว่าเอาไปผสมกับชุดอื่นน่าจะเท่เลยนะครับ รองเท้าก็เช่นเดียวกัน นี่ เห็นปะ หน้ากากก็เท่ หน้ากากขาว คล้ายๆหน้ากากสมัยก่อนที่แบบคนชอบเยอะๆนะ บุรุษปริศนา แต่นี้จะมีเอฟเฟกต์คนละอย่างกันดูดิ ทรงผมยิ่งเท่เข้าไปใหญ่เลย ดู โอ้โห ใส่เลยละกัน พี่ว่าไปผสมได้เยอะตัวนี้นะครับ เช่นแบบว่าเนี่ยเอาไปใส่กับตาฟ้าตาแดงอะไรก็ได้ เนี่ย สมมติไปตาใส่ตานะครับเปลี่ยนเสื้อไม่ค่อยชอบเท่าไหร่แนวนี้สมมติว่าไปเปลี่ยนใส่แบบรอยสักน่าจะเท่ ครับเรารอยสักมาสักตัวดิ สักแบบเท่ๆหน่อยดิ เอาหาไม่เจอ เอารอยสัก อันนี้ก็เท่ นี่ฮะ ดิอย่างเท่ดู โอ้โห น่ะ รองเท้าก็เท่ดูดิรองเท้าใส่กางเกงตัวนี้โคตรเข้าอ่ะ นี่เท่ละ นะ ผู้ชอบเลยชุด นี้
Bounce to my beat.
ถ้าดวงดีก็แลกได้เอ้ยสุ่มได้เลยนะครับจากตู้15เพชรถ้าดวงซวยก็70โทเค็นเอาไปแลกแพงกว่าตัวเมื่อกี้10โทเค็นนะก็ชิวๆไม่แพงมากหรอกนะ
Bounce to my beat.
แล้วความเท่ สุดยอดชอบนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมขอบคุณครับทุกคนที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์ติดตาม Facebook YouTube ด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย เอาไปใส่โชว์ดีกว่าเอ้ยชุดยังไม่เข้า